สวัสดีครับ FC อีหลาน้อยนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ สำหรับนะครับยายไลนะครับออกมาเปิดเผยนะครับ เตรียมนะครับ สร้างบ้าน เหมือนบ้านหอบฝันน้องอุ๋งอิ๋งวสันนะครับ พี่น้อง อ่า ก่อนจะไปติดตามนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยว ช่องติดตามอีหลาหน่อยนะครับ สำหรับนะครับยายไลนะครับ เพิ่นได้คุยกับพ่อช้างมื้อเช้านะครับ ช่องพ่อช้างศรีสะเกษนะครับกับยายไลนะครับ เพิ่นมาพ้อกันอยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะว่ามื้อนี้นะครับ มีคิวเล่นคอนเสิร์ตนะครับอยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้บ้านอีหลานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ยายไลว่าเล่นบ่ไกลว่าซั่นนะครับ เพิ่นก็เลยแวะมาบ้านนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็มาบ้านนะครับ กลับมาบ้านกันนะครับ ยายไลเพิ่นก็มาเจอพ่อช้างศรีสะเกษนะครับ เพิ่นก็เลยคุยกันว่า อยากได้บ้าน ลักษณะแบบบ้านสามห้องด้านหลัง ที่มีชั้นลอยนะครับ คือบ้านอีหลาว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็ตกลงราคากันนะครับ เพิ่นพร้อมสิสร้างนะครับยายไลบอกช่วงปิดวงนะครับ เดือนสิงหากันยาประมาณนี้นะครับ แต่พ่อช้างบอกว่า ถ้าช่วงนั้นเขาบ่สร้างบ้านนะครับ ช่วงนั้นเขาก็สิหยุดคือกันนะครับบ่ ประเพณีก็เจ้าถือนะครับบ่สร้างช่วงนั้นนะครับ การที่สร้างได้ก็หลังออกพรรษาสมมติว่านะครับได้อยู่นะครับ เพิ่นก็ตกลงราคากันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องการคุยกันภายในระหว่างพ่อช้างกับยายไลนะครับ เพิ่นคุยกันเพิ่นว่านะครับ สิบกว่าๆว่าซั่นนะครับ ต่อรองราคากันอยู่นะครับ พ่อช้างอยากได้สิบห้านะครับ ยายไลอยากได้สิบสองนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับบ้าน สไตล์เดียวกับบ้านหอบฝัน ของอีหลานะครับบ้านสามห้องด้านหลังนะครับ ที่บ้าน อีหลานะครับเพิ่น อ่า สองห้องมันจะทำเป็นห้องอ่าห้องนอนก็ได้ห้องรับแขกก็ได้นะครับอีกห้องหนึ่งเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็มีชั้นดาดฟ้า ซึ่งมื้อนี้นะครับทีมงานช่างได้เอา บันไดนะครับบันไดด้านข้างนะครับ มาติดตั้งนะครับ นอกจากนี้นอกจากบันไดแล้วก็ยังมีนะครับ มีระเบียงกันตกนะครับ มีระเบียงพร้อมที่นั่งนะครับสองที่นะครับ อันนี้ก็มาพร้อมกันสำหรับมื้อนี้นะครับ ซึ่งระเบียงตรงนี้ถ้าติดเข้าไปนะครับ สามารถขึ้นไปได้อ่าบ่ต้องย่านตกนะครับ ระเบียงนะครับส่วนบันไดนะครับ ก็เริ่มติดตั้งแล้วนะครับ ทีมช่างมันว่าติดตั้งมื้อนี้นะครับ อาจสิบ่แล้วนะครับ มื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งนะครับสำหรับบันไดนะครับ บันไดก็สิมีราวกันตกนำนะครับ บันไดเพิ่นสร้างเป็น เป็นบันไดช่วงยาวๆออกมาเรียบร้อยนะครับ มาก็มาประกอบตรงนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับแม่น้อยเพิ่นก็อยาก เห็นพ่อช้างบอกว่าแม่น้อยเพิ่นก็อยากขึ้นไปเบิ่งเทิงๆอยู่นะครับ เพิ่นถามหาบันไดอยู่ว่าซั่นนะครับสำหรับ พ่อช้างศรีสะเกษนะครับ ได้รับคำยืนยันแล้วครับว่า บ้านสามห้องด้านหลังนะครับ เสร็จท่านนะครับเสร็จท่านขึ้นบุญบ้านใหม่อีหลาแน่นอนนะครับอันนี้ถือเป็นข่าวดีนะครับ พอสั่งออกมาแล้วนะครับ พอยายไล่มาเห็นนะครับถือว่ายายไล่ก็มักเลยนะครับชอบเลยนะครับ เพิ่นสิเอาไปสร้างอยู่ สวนทุเรียนนะครับทางบ้าน ยายไล่นะครับโขงเจียมจังหวัดอุบลนะครับ เพิ่นก็คุยกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ พี่น้องถ้าติดตามว่า เพิ่นสิไปสร้างมื้อใดนะครับ แต่ยายไล่บอกว่าขอ ขอเป็นช่วงใกล้ๆปิดวงว่าซั่นเพิ่นตกลงราคามัดจำกันเรียบร้อยนะครับ สำหรับ บ้านหลังนี้นะครับสิเกิดจริงนะครับ เพิ่นจะก๊อปจาก บ้านอีหลาไปยกไปบ้าน ไปสวนยายไล่เลยนะครับสำหรับ บ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งนะครับจุดประสงค์ตอนแรกนะครับ ทางนะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพิ่น สิสร้างไว้นะครับเพื่อ ต้อนรับนะครับหรือรับรองนะครับ เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮัก จากทางไกลนะครับเวลามาเยี่ยมบ้านอีหลานะครับ ก็สิได้พักผ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงด้านข้างก็จะมีโรงครัวนะครับ นี่เป็นห้องครัวนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ทำซิงค์นะครับทำซิงค์ อ่า ติดก๊อกน้ำติดเตรียมซิงค์นะครับเรียบร้อยนะครับ สำหรับนี่ถ้าเสร็จลงมานะครับบ้านถ้าเสร็จออกมานะครับเรียบร้อยนะครับคงจะเป็น บ้านหลังหนึ่งที่น่าอยู่นะครับสำหรับบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ สุดยอดเลยนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้นะครับ ห้องน้ำเพิ่นบ่ได้เฮ็ดห้องน้ำข้างในนะครับ เพิ่นสิมีห้องน้ำแยกออกไปด้านข้างนะครับ สำหรับบ้าน ด้านหลังสามห้องนะครับ มีดาดฟ้านะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับยายไล่นะครับพ่อช้างศรีสะเกษเพิ่นได้ขึ้นไป ทดลองเบิ่ง ชั้นดาดฟ้านะครับเพิ่นว่าโอ้โหลมเย็นนะอากาศเย็นดีมากนะครับ ลมพัดนะครับ มองเห็นวิวทงไฮ่ทงนานะครับ เป็นวิวที่สวยนะครับเพิ่นว่านะครับ บ้านสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ พี่น้องถ้าติดตามนะครับ ว่ายายไลเพิ่นสิเริ่มมือสร้างลงมือสร้างมื้อใดนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เพิ่นสร้างเหมือนบ้านอีหลา เหมือนกันเลยนะครับ เพิ่นสิเอาไปสร้างไป ไปทำที่ อุบลนะครับอำเภอโขงเจียมนะครับสำหรับบ้าน ของยายไลนะครับ ส่วนนะครับ บุญขึ้นบ้านใหม่อีหลาเนี่ยคิดว่าบ้านนะครับเสร็จทันแน่นอนนะครับ เพราะว่าบ้านด้านหลังสามห้องนะครับ ตอนนี้ก็บันไดนะครับระเบียงเข้ามาเสร็จแล้วนะครับมื้อนี้มื้ออื่นเสร็จแล้วนะครับ ก็สิเหลือกันศาสตร์นะครับด้านหน้านะครับ เหลือตกแต่งข้างในอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อความสะอาดนะครับ ก็สิเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับบ้าน ด้านหลังนะครับ ส่วนนะครับประตูรั้วนะครับ ก็คือ อ่าพ่อช้างศรีสะเกษได้ว่าไว้อ่าได้ว่าไว้นะครับว่า ต้องให้รถหนักนี่ อ่าผ่านไปงานของรถหนักผ่านไปก่อนนะครับรถหนักคืออย่างรถหนักคือรถขนดินนะครับ รถขนอ่า อุปกรณ์แต่งสวนนะครับต้นไม้นะครับ ไอ้ไอ้พวกนี้เซ็ตไปก่อนนะครับ สุดท้ายสุดคือ ถึงสีสร้างประตูรั้วนะครับทั้งสองด้านนะครับ อันพี่น้องกระทาอดใจนะครับ หาไปร่วมงานอบุญขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับวันที่หนึ่งนะครับ มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องไป ไปเข้าดาวนะครับไปกางเต็นท์นะครับ ไปพักอยู่บ้าน หอบฝันก็ได้ครับทั้งด้านบนนี่ เป็นนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ก็ได้นะครับพี่น้องนะครับ สามารถนอนทั้งเทิงได้นะครับ สำหรับบ้านอีหลานะครับ พี่น้องรอติดตามยายไลเพิ่นสิสร้างเมื่อใดนะครับบ้าน คล้ายๆบ้านของอีหลานะครับ สำหรับคลิปนี้ผิดตกในข้อมูลประการใดขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ